สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำขนมง่ายๆค่ะ นั่นก็คือวุ้นลูกตาลนั่นเอง เป็นวุ้นลูกตาลหวานหอมนะคะ แล้วก็มีชั้นกะทิเค็มๆเพิ่มความอร่อยนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของวุ้นลูกตาลนะคะ ก็จะมีลูกตาลสด น้ำเปล่า น้ำตาลทราย และผงวุ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมส่วนที่สองกันค่ะ สำหรับส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของวุ้นกะทินะคะ ก็จะมีหัวกะทิ น้ำเปล่า น้ำตาลทราย ผงวุ้น และเกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำวุ้นลูกตาลนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นตัวลูกตาลกันก่อนนะคะ อันนี้พอได้ลูกตาลอ่อนๆมาเลยนะคะ ก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย วิธีการปอกนะคะ อาจจะแช่แข็งก่อนเพื่อที่จะให้เปลือกมันลอกง่ายนะคะ หรือว่าอาจจะใช้มีดปอกผลไม้ก็ได้ในการปอกเอาตามที่ถนัดนะคะ เราก็จะมาหั่นลูกตาลกัน ก็หั่นตามยาวเลยนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ อาจจะประมาณ สองถึงสามมิลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราก็ใส่ถ้วยพักไว้ ถ้าเกิดยิ่งได้ลูกตาลอ่อนก็จะยิ่งทำให้วุ้นของเรานะคะ อร่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวปอจะหั่นลูกตาลให้เสร็จเดี๋ยวกลับมาทำวุ้นกันต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำวุ้นกัน อันดับแรกเราจะทำตัวชั้นของกะทิก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาใส่ไว้เป็นชั้นล่างนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ตั้งไฟ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ อันนี้เราจะต้มจนกว่าวุ้นจะละลายดีนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักนิดนึง วิธีการสังเกตว่าวุ้นละลายนะคะ เราดูจากที่ทัพพีนะคะ ถ้าเกิดตักขึ้นมาแล้วดูว่าทัพพีไม่เป็นเม็ดเนี่ย แสดงว่าไม่เป็นเม็ดทรายๆเนี่ย แสดงว่าตัววุ้นอะละลายดีแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ละลายแล้วก็ต้มต่อไปก่อน ค่ะพอวุ้นของเราละลายดีแล้วนะคะ ก็เติมกะทิลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็เบาไฟลงหน่อยนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้กะทิแตกมัน จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือป่น เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่พิมพ์กันได้เลย เอาแค่พอกะทิเดือดปุดๆนะคะ ไม่ถึงขั้นเดือดพล่าน เพราะว่าถ้าเกิดเดือดเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้กะทิแตกมันได้ โอเค น้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่พิมพ์กันได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักตัววุ้นกะทิใส่พิมพ์กันนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่ามีพิมพ์แบบไหนก็ใส่ตามที่มีนะคะ อาจจะใส่ไปสักประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์ก็ได้ เพื่อเป็นฐาน โอเค สักประมาณนี้ แล้วเราก็จะพักเอาไว้ค่ะ ให้ให้ตัววุ้นเนี่ยเสร็จตัวนะคะ อันตรงที่มีฟองค่ะ อาจจะใช้ทัพพีนะคะ เจาะเจาะฟองออกนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์ให้เสร็จค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ให้ตัววุ้นเสร็จนะคะ หลังจากนี้เราจะไปทำตัววุ้นลูกตาลกันต่อค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัววุ้นลูกตาลกันนะคะ ก็ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไป คนให้ละลายสักนิดนึง แล้วก็เปิดไฟ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ต้มจนกระทั่งวุ้นนะคะ ละลายดีนะคะ สังเกตได้เหมือนเดิมก็คือตัวผงวุ้นนะคะ หรือว่ามันจะไม่เป็นเม็ดๆที่ทัพพีค่ะ จนกระทั่งวุ้นละลายดี มันจะไม่เป็นเม็ดที่ทัพพีนะคะ เราต้มไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พอวุ้นของเรานะคะ ละลายดีแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เดี๋ยวเราให้น้ำตาลละลายสักนิดนึง แล้วก็ตัวลูกตาลค่ะ ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไป รอน้ำตาลละลายก่อน โอเค พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ ก็ใส่ตัวลูกตาลลงไป ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต้มต่อสักนิดหนึ่ง ให้วุ้นซึมๆเข้าไปในลูกตาล เดี๋ยวเราจะไปตักหยอดลงในพิมพ์ที่เราหยอดกะทิเอาไว้นะคะ เราต้องดูให้กะทิว่าเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยหยอด เดี๋ยวเราไปหยอดลงพิมพ์กันค่ะ ค่ะ เราจะมาหยอดชั้นที่สองกันนะคะ ที่เป็นชั้นลูกตาลนะคะ อันนี้พิมพ์เล็กก็อาจจะสักสองชิ้นก็ได้ เราต้องดูขนาดพิมพ์นะคะ ว่าพิมพ์เราขนาดไหนใส่ลูกตาลได้กี่ชิ้น โอเค ส่วนอันนี้พิมพ์ใหญ่ก็ใส่ได้หลายชิ้นหน่อย เกลี่ยหน้าให้ลูกตาลมันไม่ซ้อนกันนะคะ ให้ลอยขึ้นมาสวยๆ เรียบร้อย ทีนี้ก็พักไว้ให้ตัววุ้นนะคะ เซตตัวแล้วเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่วุ้นของเราเซตตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเสิร์ฟกัน ตัววุ้นที่เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์กลมแบบนี้นะคะ เราใช้ปลายมีดนะคะ แหลมๆนะคะ แซะขอบสักนิดนึงให้อากาศเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเคาะออกมา แบบนี้ก็จะได้วุ้น พิมพ์กลมแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลย ส่วนพิมพ์เหลี่ยมที่เราทำไว้นะคะ ก็เหมือนกันก็คือใช้ปลายมีดค่ะ ค่อยๆแซะขอบ ให้อากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็ พลิกกลับมา ก็จะหลุดออกจากพิมพ์ได้ง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นกัน เอาสักหกชิ้น ประมาณนี้ จริงๆขนาดนี้ตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหั่นรูปแบบไหน หรือใครที่มีมีดที่เป็นหยักๆเนี้ยค่ะ ก็สามารถใช้หั่นได้เหมือนกัน แล้วก็จัดเสิร์ฟ อาจจะประมาณนี้ก่อน อันนี้ก็ เก็บเข้าพิมพ์ไปก่อน โอเค เรียบร้อย วุ้นลูกตาลนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ หวานเย็นชื่นใจลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ